สวัสดีครับมาพบกับช่อง Stop Bike ครับในครั้งนี้เรามาดูเจ้าตัว Burgman 400 กันนิดนึง วันนี้ผมได้มีโอกาสมาลองขี่เจ้า Burgman 400 เป็นครั้งแรกครับ หลังจากที่ผมเคยได้เอามาให้ดูงาน Expo ครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมได้ลองขี่จริง ๆ แล้วโอ้โหผมต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับเจ้าตัว Burgman 400 จริง ๆ นะครับ เรื่องตัวรถหรือว่าสเปครถผมคง คงไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเข้าไปดูหรือ ไปดูในคลิปเก่าก็ได้เนาะว่าสเปคมันมีอะไรหรือยังไงบ้างนะครับ แต่ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ในเรื่องของ feeling การขับขี่อย่างนั้นนะครับ มาคุยกันในดีกว่านะ ผมขอเริ่มตั้งแต่ในช่วงของ ตำแหน่งการวางมือนะครับ หรือว่าตำแหน่งของแฮนด์มัน Burgman 400 ตัวนี้ต้องบอกว่ามีช่วงแฮนด์ที่ค่อนข้างที่จะแคบทีเดียวนะครับ มันเลยทำให้ เรารู้สึกเหมือนกับเราขี่รถ automatic แบบไม่ใช่คันใหญ่อะไม่ใช่ 400อะเหมือนขี่รถ automatic เล็ก ๆ นะครับ มันดูแล้วอีกอย่างหนึ่งยิ่ง มิติของตัวรถที่มันดูแคบๆดูสปอร์ตดู pure แล้วเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยผมขี่ได้สะดวก ผมขี่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาถึง ในตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะต้องบอกว่าเป็นความโชคดีที่Burgman 400 มันสามารถปรับได้ถึง 2 step นะครับคราวนี้ผมก็เลยปรับ step นี้มานะครับ เพราะว่า ผมมีรูปร่างที่ค่อนข้างเล็ก มันก็เลยแบบเอ้ยข้างหลังมันก็จะเหลือนิดนึงนะครับ ถ้าปรับเป็นของเดิม ผมก็เลยขยับตัวนี้ออกมา อีกนิดนึงนะครับเรื่องการขยับมันก็ไม่ได้ยากนะ ใช้หกเหลี่ยมขัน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 ออกมาหกเหลี่ยมแล้วก็ น็อตสองตัวนะครับ แค่นั้นเองก็ปรับเบาะมา มันก็เลยทำให้ผม นั่งพิงหลังได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความสูงของตัวรถที่มันมีความสูงที่ไม่สูงนะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ที่ 755 นะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าผมสามารถเอาขาวางพื้นได้ง่าย นั่นเองนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นในส่วนอื่นๆนะครับ ก็ในเรื่องของค่าประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ผมดูเอเวอเรสจาก หน้าแผงหน้าปัดที่มันมีการคำนวณมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ ผม กดอยู่ประมาณใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 120 130 อะไรประมาณนี้ค่าเอเวอเรสมันก็จะอยู่ประมาณ 22 กิโลลิตร 23 กิโลลิตรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้น ตัวเรื่องของ top speed นะครับ เรื่องของ top speed ตัวนี้อยู่ที่ 140 140 นิดๆนะครับ ช่วงไหลๆ แล้วก็ใช้ความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณ 8,000 รอบนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่โอเคทีเดียว ช่วงการออกตัวนะครับ ช่วงการออกตัวถ้าเปิดคันเร่งแรงๆ ก็ถึงกระตูดยกขึ้นมาเหมือนกันเนาะก็เป็น ให้อารมณ์แบบเอ้ยรอบมาดีอะว่างั้นเถอะนะครับ รอบมาดีทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่ผม ค่อนข้างที่จะประทับใจกับมันเลยก็คือเรื่องของระบบเบรกผม ขี่รถมาเร็วนะครับ เรื่องระบบเบรกนี่สำคัญจริงๆ แล้วก็มันให้ความมั่นใจกับผมได้มากทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่มีความสอดคล้องกันก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างตัวนี้ที่มันมีการ ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับโช้คหน้าดูสิ ดูช่วงกระบอกโช้คมันนะครับ ไม่แค่นั้นตัวนี้ยังมีโช้คหลังที่สามารถปรับ preload ได้ถึง7ระดับนะครับ ซึ่งการปรับ preload มันก็ไม่ได้ยากนะมันก็มีฝาเปิดอยู่เนี่ย เราก็เปิดเข้ามาได้นะครับ เนี่ยแล้วก็เขาจะมีคอม้านะครับคอม้ามาขันให้นะ คอม้ามาขันให้ก็ปรับได้7ระดับนะครับ ก็ถ้าระดับที่1ก็จะเป็นค่าที่นิ่มที่สุดระดับ7ก็จะเป็นค่า ปรับที่แข็งที่สุดเพราะว่าการปรับก็จะปรับเป็นปรับที่ตัวสปริงเป็นหลักนะครับ ระดับ1สปริงก็จะยืดที่สุดออกสุดนะครับระดับที่7ก็สปริงก็จะหดลงไปหรือโหลดลงไป ก็จะทำให้สปริง มีความแข็งขึ้นนะครับ แค่นั้นเอง ในส่วนนี้ก็อันนี้ก็เป็นช่องเติมน้ำมันนะที่ผมเคย เอาไปให้ดูแล้วก็เบรกมือผมใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับก็ลองเสียบชาร์จแล้วก็โอเคใช้ได้ นะครับไม่มีปัญหา โดยรวมแล้วของตัว Burgman 400 คันนี้นะครับ ต้องบอกว่า ถ้าใครที่ต้องการที่จะขี่ใช้งานด้วยขี่ท่องเที่ยวด้วยผมถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับถ้าเลือก ตัว Burgman 400 มาใช้นะครับกับราคาค่าตัวที่มัน ถ้าผมดูแล้วมันก็สมน้ำสมเนื้อนะก็ไม่ได้แพงหรือว่าถูกจนเกินไปกับรถ400ขนาดนี้แล้วก็มีสเปคมาให้ถึงขนาดนี้นะครับ โอเคโดยรวมแล้วก็ ประมาณนี้ที่ผมจับรถแล้วได้เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนเพื่อนๆที่ใช้รถแล้วหรืออยากจะเข้ามาคุย ว่าเอ้ยขี่แล้วมัน มี feeling อะไรยังไงก็สามารถคุยกันได้นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับผมก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้มาจับรถตัว Burgman 400 คันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับฝากกดติดตามและ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ